อ่ะแอนพูดถึงวันนี้มาร่วมงาน
ค่ะวันนี้นะคะแอนเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาร่วมงาน Pride for All ของ Muse by Matinee แล้วก็ Central World นะคะ เห็นตั้งแต่วันที่แถลงข่าวแล้วแอนบอกว่าชุดแอนไม่เล็กแน่นอนค่ะ เพราะว่าชุดนี้แค่ครึ่งชุดที่แอนจะใส่วันนี้นะคะ แล้วก็happy มากเลยที่ได้มาร่วมงานที่เกี่ยวกับ celebrating love แล้วก็เป็นตัวแทนของหลาย ๆ คนค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงคอนเซปต์ชุดหน่อยแอน
ค่ะคอนเซปต์ชุดของแอนค่ะคือ Pride for All ในธงของ LGBTQIA+ นะคะ มีแต่ละสี
อืม
เหมือนที่ชุดที่แอนใส่วันนี้ so แอนไม่อยาก represent แค่กลุ่มหนึ่ง แต่อยาก represent ทุกกลุ่มที่ต้องการความ equality ความ diversity แล้วก็เป็นตัวกระบอกเสียงให้เขาค่ะ
อ่ะมาพูดถึงการประกวดความพร้อมของเราตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้แอนทุกคนอาจจะเห็นว่าโอ้แอนอาจจะพร้อมหรือว่ายังไงก็ตามใช่ไหมคะแต่ทุกวันเป็นโอกาสให้โอเคค่ะทุกวันเป็นโอกาสให้พัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองดีขึ้น ซึ่งแอนคิดว่าแอนทำได้ดีกว่าเมื่อวานได้ แล้วก็เมื่อวานก่อนวันนั้นได้ so every day is a day for growth, every day is a day for ความพัฒนา
อืม
so หวังว่าตอนที่ไปถึงวันfinal night แล้วจะมีแอนคนใหม่มาโชว์ค่ะ
อ่า แอนรู้สึกไงบ้างกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นหลายคนเขาบอกว่าเราอ่ะเหมือนแบบตอนหลังเหมือนช่วงเหมือนปล่อยตัวปล่อยหุ่นอะไรอย่างเงี้ยหุ่นไม่ได้
อืมค่ะ
fit firm เหมือนแต่ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแอนก็เชื่อว่าอะไรที่คนพูดออกมาก็เป็นความคิดของเขาก็ดีหรือไม่ดีก็ตามใจเขา เพราะว่าเขาก็มี voice ที่เขาแชร์แล้วก็แชร์ความมุมมองของเขาได้แอนก็รับฟังแอนก็รู้แต่แอนเชื่อว่าสิ่งภายนอกรูปร่างภายนอกเป็นอะไรที่เปลี่ยนง่ายๆค่ะแต่อะไรที่อยู่ในใจอะไรที่อยู่ในสมองเป็นอะไรที่เรียนเร็วๆในเวลาสั้นไม่ได้ค่ะ
อืม อืม หลายคนก็บอกว่ายังไงแอนกลับมามันก็เหมือนเดิมลุคเดิมลุคซ้ำ
อืม ค่ะ
อ่ะ
แต่ถ้าแอนโชว์ทุกอย่างให้ทุกคนเร็วๆนี้เดี๋ยวไม่มีใครจะตื่นเต้นตอนแอนเริ่มขึ้นประกวดใช่ไหมคะ
อ๋องั้นแสดงว่าเดี๋ยวแอนต้องมีทีเด็ดเตรียมปล่อยแน่นอน
ใช่ค่ะมีหลายอย่างที่ยังไม่ปล่อยค่ะแต่แอนเชื่อว่ายังมีเวลาอีกตั้งเยอะไม่ต้องไปตามคนอื่นหรือว่าไม่ต้องไปลงรูปตามคนอื่นเพราะเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ใช่ไหมคะ
อ่า แอนหลายคนเขาห่วงในเรื่องของเวลาเราออกงานด้วยไม่ว่าจะเป็น costume เราหรืออะไรเงี้ยเขาบอกมักจะบอกว่าทีมเราเหมือนแบบเตรียมชุดให้เราไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรไหมเอ่ย
ก็จริงๆทุกเหมือนที่แอนบอกอะทุกวันเป็นการเรียนรู้
อืม
แอนก็บางครั้งแอนก็ทำตามที่แฟนคลับบอกว่าอยากทำทรงนี้นู่นนี่แอนก็ทำตามแล้วก็ในที่สุดก็อาจจะไม่สวยเหมือนอาจจะไม่ตามที่คนอื่นคิดแต่วันต่อไปก็เริ่มใหม่เริ่มจากศูนย์ใหม่แล้วก็เริ่มพัฒนาเริ่มอะไรใหม่ๆอีกครั้งค่ะ
อืม ปรับเปลี่ยน สุดท้ายขอกำลังใจแฟนนางงามหน่อยบอกว่า ติหนูเบาๆ
ค่ะทุกคนใจเย็นๆนะคะแอนก็ยังพยายามมากที่สุดที่แอนทำได้ค่ะแต่ฝากทุกคนส่งกำลังใจให้แอนแล้วก็ผู้หญิงทุกคนที่มาประกวดปีนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครกำลังดูงานวันนี้ขอให้ทุกคนเป็นกระบอกเสียงสำหรับ equality นะคะ diversity, inclusivity and love, because love, there's no limitation for it. Pride for all, and not just one person but for everyone as well.
Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ